น้องครับวันนี้ค่ะ โอ้มาหว่านปุ๋ยเขา ครับมาหว่านปุ๋ยเขาค่ะค่อนข้างจะ น้ำก็ลึกพี่น้องแต่ว่า ระบายออกก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็นหน้าติดสานะครับ ติดสาก็เลยน้ำเพียงหัวเข่า สงสัยใส่ปุ๋ยหลายเติบอยู่พี่น้อง สงสัยใส่ปุ๋ยหลายเติบอยู่ เพราะว่าน้ำมันหลายธรรมดาเฮา หว่านปุ๋ยเฮาก็บ่ใส่น้ำหลายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเฮาก็บ่ใส่น้ำหลาย ใส่น้ำน้อยๆท่วมประมาณสิบเซนจังซี่นะ นะครับเฮาก็บ่ใส่หลาย ครับพอดีโอ้ วิวานเข้าไปวานเข้ามาพี่น้อง มาพ่อเอ้ย พี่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  น่ารักทั้งนั้นเลย อะไรคะ นี่คะนี่นี่นี่ ดูน่ารักทั้งนั้นเลยนี่ ตัวเล็กนะครับเพิ่นมาทำรังอยู่ นะครับเดี๋ยวก็สิได้เอา เออจับเอาไปปล่อยพี่น้อง เออไปปล่อยหมองใหม่ นะครับเอาไปให้แม่เพิ่นบ่เห็นนี่เพิ่น เพิ่นถ้าเพิ่นปีนกระตาบกระตาบอยู่พี่น้อง นะครับ กะ เห็นแล้วก็เป็นตาหัก เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งพุ่น เพิ่น เออ เพิ่นเบิ่งคนเอ้ย ว่าไงคะ กินอิ่มหรือยังคะ กินอิ่มหรือยังลูก อิ่มไหม อิ่มไหมลูก เออแม่ยังไม่เอาอาหารมาให้เดี๋ยวลูก งั้นพ่อไม่เอาไปหรอกให้อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ อ่า ตัวนั้นขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาหาเพื่อนเร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาหาเพื่อนเออลงไปทำไมล่ะ หนูลงไปทำไมลูก ขึ้นมาขึ้นมา เร็วเร็วเออขึ้นมาเลยใช้ความสามารถขึ้นมาลูก สงสัยจะเป็นพี่เพื่อนนะเธอนะ ใส่เป็นพี่เพื่อนนะไม่ต้องลงไปเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวจมน้ำอยู่ตรงนี้แหละ อ่าอยู่ตรงนี้แหละลูก อยู่ตรงนี้นะ อ่า ไม่เป็นไรสบายใจได้เลยอยู่กับพ่อ เดี๋ยวพ่อดูแล เดี๋ยวพ่อมาดูแลนะ เออกำลังเป็นตาหัก ครับ กำลังน่ารักเลยครับท่านผู้ชม ดูน่ารักน่าชัง <laughs> นะครับก็มาหว่านปุ๋ยก็มาเจอเขาพอดี นะครับพอเขาก็แม่เขาก็มาทำรังดักดักปลาเป็นอาหาร นะครับนี่คือวิถี ชีวิตของไม่ว่าคนหรือสัตว์ไม่ว่าอะไรนะครับก็ เป็นวัฏจักรถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะ อะไรนะที่เขา อืมพูดภาษาวิทยาศาสตร์ก็ไม่เป็น <laughs> อ่ะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม